สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนหกสามครับ ก็ฝนตกมาในสามวันแล้วครับ ตกเมื่อวันเสาร์ วันติดแล้ววันนี้วันจันทร์นะครับ วันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์มาครับ มาสำรวจก่อนครับว่า <coughs> รถยนต์จะเข้ามาได้ก็ครับ ก็ รถยนต์ก็คงจะเข้ามาได้อยู่ครับ เพราะว่า ดินก็ เริ่มแข็งครับท่านผู้ชม ผล ตอนนี้ยางพาราก็นี่นะครับ ยางพาราก็เต็มแล้วนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยผมก็ทดลองคนงานกรีดยางอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับยางพาราก็ออกหลายเหมือนกันครับ ช่วงฤดูเอ่อ แรกเนี่ยนะครับ ถือว่าใจได้อยู่ครับ จะพาท่านผู้ชมไปพอ ว่าฝน ฝนตกเขาสระน้ำก่อนนะครับ ไปพอครับว่า สระน้ำของผม มีน้ำของกอครับ อ๋อตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วครับ พอบรรยากาศข้างบนดอยปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ดอยก็บ่มีฝุ่นแล้วครับ ฝนตกลงมาบ่มีฝุ่นแล้วครับ ก็ดีครับฝนตกลงมาก็ ทำให้ ฝุ่นละอองก็หายไปครับ งั้นผมจะปรับหน้ากล้องท่านผู้ชมไปพอว่า น้ำเข้าซ่าก่อนนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ฝนตกสามวันเนี่ย โอ้โหแสดงว่า แผ่นดินแห้งแล้งขนาดนักครับ ขนาดว่าฝนตกสามวันตกอย่างนักเลยนะครับตกในในเมืองปุ่นนะครับแต่ด้านแต่สวนนี่ผมบอกว่าตกนักก่อนนะครับ นี่ครับ สระน้ำพื้นที่ประมาณนี่นะครับหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่นี่ น้ำเข้าน้อยเดียวครับโอ้โห แสดงว่าความแห้งแล้งนี่ ปีนี้แห้งแล้งขนาดหลายครับ ขนาดฝนตกนักขนาดนักสามวัน แผ่นดินซับน้ำมาไปหมดแล้วครับ แสดงว่าน้ำห้วยเนี่ยบ่ไหลเลยนะครับท่านผู้ชม เอาไปพอด้านปุ่นนะครับ พอสระด้านภาคตะวันตกนะครับภาคตะวันออกที่ผมป้าท่านผู้ชมทองน้ำบ่มีแล้วครับ อันนี้ก็เป็นต้นโกโก้นะครับที่ผมมาปลูก แถวแถวปื้นต้นยางเนี่ยครับ นี่ครับโกโก้นี่ครับประมาณขึ้นประมาณห้าสิบเซนนั่นโตใหญ่มากครับนี่ครับ เขาเริ่มแตกใบแล้วครับแตกใบอ่อนนะครับ ก็อยากให้เขาประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชม ทดลองก็คือว่า ถ้าประสบผลสำเร็จเขาก็จะ นอกจากยางพาราแล้วเขาก็มีโกโก้ออกมาขายด้วยนะครับ พาท่านผู้ชมไปพอครับ มีน้ำก็ครับ โอ้โห สร้างที่ผมขุดสะดือไว้นะครับ อืมท่านผู้ชม นี่ครับ ที่ผมขุดสะดือไว้นะครับ น้ำก็เริ่มเข้า <laughs> น้ำ สงสัยอาจจะบ่มีเหลือแล้วครับท่านผู้ชม พอบรรยากาศปั๊มปุ่นครับ ว่า น้ำไหลเยอะก็ครับ อ๋อลำห้วยผักตะวันตกนี่ก็ มีร่องรอยการไหลของน้ำ ไหลอยู่ครับอ๋อน้ำถ้าจะ ห้วยด้านเพถ้าจะมี ห้วยด้านเพรู้สึกว่า น้ำไหลอยู่ครับ นี่ครับ ต้นที่ผมปลูกนี่คือต้น ทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับ ความสูงประมาณเกือบสองเมตรแล้วครับ หน้าตาเขาครับ ไปพอดันปุ่นครับพาไปชมไปพอปุ่นครับ โอ้โหนี่ ดูการไหลของน้ำครับ นี่ต้นทุเรียนผมก็เริ่ม ได้รับน้ำนะครับได้รับน้ำสามวันก็ถือว่า คงกินน้ำอิ่มนะครับอิ่มน้ำฝนนะครับเริ่มแตกใบสวยงามแล้วครับ อ่าน้ำเริ่ม น้ำเริ่มมาเออนี่แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้โหกิ่งไม้หักลงนี่ครับ มาหักใส่ต้นทุเรียนผมครับ เกือบครับเกือบ เกือบหักแล้วครับทุเรียนผมเอ้าลงไปโอ้โห ผมคงจะดึงมาเพ่ครับเพราะว่า ผมตัดหญ้าคงจะลำบากครับ อ้าว ลงมาอยู่กลางๆบนเลย กิ่งไม้ให้จะโดนล้มครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับ หลอดตายแล้วครับนี่นะ <laughs> อ่ะไปพอ สระน้ำภาคตะวันตก อ๋อริมห้วยภาคตะวันตกนี่แสดงว่า เป็น น้ำเข้ามาจัดหลายครับ ปกติปกติเดือนเมษายนปีที่แล้วน้ำบ่เข้าถึงขนาดนี้นะครับ ภาคตะวันตกนี่นะถือว่า น้ำไหลดีครับ เข้ามานี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงว่าต้องปุ้นนะครับ ขอบ ขอบตีด หินปุ้น ขอบดินไปครับ ปลาถามผู้ชมไม่พอครับ ก็ถือว่านี่ความลึกของเขาก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตอนนี้นะ หนึ่งเมตรห้าสิบโดยประมาณนี้ครับ ผมก็ยังไม่ได้มาซ่อมแซมเตือนนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้ว น้ำเขา พัดพาเอาก้อนหินนี่ผมมาใส่นี่ ไหลไปหมดครับนี่ก้อนหินนี่ผมมาใส่ไม้เนี่ยครับ นี่ครับก้อนหินผมมาใส่ไม้ครับ ส่วนก้อนหินที่อยู่ด้านด้านปุ่นผมยังไม่ได้มาขึ้นเนี่ยมาเตี่ยครับปุ่นครับ ผมก็ต้องใจเสียมใจอย่างมาคุดขึ้นเหมือนกันครับรออากาศ เรามีเวลาว่างก่อนครับท่านผู้ชม อ๋อน้ำเข้าแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ พาท่านผู้ชมจะพอครับ นี่ครับสวนยางผม <laughs> อันนี้ก็ต้นน้อยๆนี่ก็คือต้นไอ้ซากุระครับต้นนี้นะครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศสวนผม โอ้ ฝนตกหลายแต่น้ำบักไข่เข้าซะหักนี่หักตอนออกครับ นี่ซะผักตอนออก นี่ครับ ดูความแห้งแล้งเขาครับ <laughs> ซะนี่น่าจะเข้าสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่าเข้าครับนะ น้ำมันไหลเลยครับ ลำลำห้วยหักตอนออกครับ หลายวันครับ วันนี้เดินสวน บ่ บ่ถึงสามนาทีเริ่มเหนื่อยแล้วครับ <laughs> ก็มาพอต้น โกโก้ก็ได้รับน้ำฝนแล้วครับสบายใจแล้วครับ ช่วงสองสามวันนี้ผมคงจะบ่ได้เอาน้ำมาหด ต้นโกโก้แล้วครับ เพราะว่า น้ำฝนเริ่มเข้าแล้วครับ โอ้โหแมลงเยอะครับแมลงจะเข้าตานะครับท่านผู้ชม ฝนตกแล้วก็แมลงบินมาเยอะครับ ตัวน้อยๆครับเข้าตาแย่มากนะครับ อ๋อต้นผมไม่ได้นั่นมา ต้นชะอมครับ ก็มาสำรวจพอ อ๋อ ข้างบนนี่ก็คือว่า โอ้ มันมีสระน้ำอยู่นี่ครับท่านผู้ชม สระน้ำนี่ก็ ริมห้วยครับ นี่ความลึกเขาก็ประมาณห้าเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับ นี่ ผมขุดริมห้วยแล้วครับกลางห้วยแล้วครับ ก็ถือว่า เยอะนะครับนี่ น้ำเกือบล้นแล้วครับฝนตกมาแหมสัก สองสามค่ำคงล้นแล้วครับ ชาดานนี้ครับ ลึกมากครับ พอที่ปันบลึกนะครับ แต่ลึกมากเลยครับ ด้านปุ่นก็ นี่ครับ ก็ถือยังมีหน้ามือหันอยู่ครับ น้ำริมห้วย <laughs> อ่ะลงไปตี พักแล้วครับ อย่างพงจะต้มกาแฟกินสักหน่อยก่อน <laughs> นี่ผมปลูกต้น พวกนี้ก็นี่ก็เป็นโกโก้เริ่มแตกใบแล้วครับ นี่ครับโกโก้ผมทดลองปลูกนะครับ ถ้าประสบผลสำเร็จก็ดีครับ จะได้มีรายได้ หลายทางครับ นี่ต้นเหลียงครับ ต้นเหลียง ต้นเหลียง ต้นเหลียงเออต้นเหลียงนี่ครับ คนงานก็เก็บใบไปกินหลายแล้วครับ <laughs> ต้นเหลียง ที่ปลูกผักใต้นะครับ นี่ผมก็ปลูกพวก นี่ตัวครับนี่ พืชต้นยางเนี่ยครับ ก็มีพวก มีของกินครับ มีพวกสับปะรดครับสับปะรดกับปลูกหลายอยู่ครับ ประมาณสามร้อยต้นนะครับ พอได้กินอยู่ครับ นี่สับปะรดนะครับโอ้โหเริ่มเริ่มสุกแล้วนี่ อ๋อ น่าจะเด็ดไปแล้วครับ เอาไปไปบ่มเอาครับ ลูกบะใหญ่ครับ มันเป็นคล้ายๆแบบแถว เจ็บว่าเจียงไฮ้นางแลนะครับนางแล อ่ะเก็บไว้นี่ก่อน ได้เห็นลูกเดียว <laughs> ไม่ได้สำรวจเตือ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามตัวเนอร์ครับ สำหรับแอลส่วนตัวกัน ลาไปก่อนสวัสดีครับ